ก็ สวัสดีครับสมาชิกมวยเซียนช้างสายใต้นะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่ 7 พฤศจิกายน 2564 นะครับก็พบกับการวิเคราะห์วิจารณ์สำหรับมวยไทย ผมจะวิจารณ์ให้ 2 วันเลยนะครับวันเสาร์กับ ช่อง 7 นะครับอ้อมน้อยกับช่อง 7 เลย ไม่ได้เจอกันนานมากนะครับสำหรับทางช่อง YouTube นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ยังติดตามกันอยู่ก็สมัครกันมาได้นะครับกับมวยหูเซียนช้างสายใต้นะครับช่วงนี้นี่โปรโมชั่นสุดๆนะครับเหลือเดือนละ500 บาทนะครับ500 บาทมีภาคมีวันพฤหัส วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับได้ฟังกัน4วันเต็มๆเลยช่วงโควิดนะครับก็ช่วยกันนะครับลดกันครึ่งราคาเลยนะครับเหลือเดือนละ500 บาทโทรมาสมัครกันได้เลย 080-633-0220 นะครับกับมวยหูเซียนช้างสายใต้นะครับถูกกว่านี้ก็มีแต่อู่คอปแล้วนะครับกับสโลแกนใหม่ก็สมัครกันมาได้เลย คู่แรกนะครับอ้อมน้อยอาทิตย์นี้นี่การใจจิตเมืองนนท์นะครับคู่1คู่2นี่เป็นมวยรอบนะครับเจอกับเจ้าเพชรแสนแสบพีเคแสนใจมวยไทยยิม กายใหญ่กันทั้งคู่นะครับสำหรับเจ้าการใจจิตเมืองนนท์นี่ก็เป็นดีกรีแชมป์มวยสยามรุ่น100 ปอนด์นะครับฟอร์มต่อยไว้ก็ชนะจะหลามดำศูนย์กีฬานาไม้ไผ่แพ้ซุปเปอร์บอลสิทธิ์ยอดตรง ชนะเพชรปีระสิทธิ์ยอดตรง แล้วก็แพ้ขาวป่องเล็กนครศรีล่าสุดต่อยไว้ก็ชนะเพชรนำใจนะครับล่าสุดนี้ต่อยไว้ก็ ชนะไอ้เพชรนำใจนอธนานัทมาที่ฝนจางชลบุรีก็มวยอยู่ในเครือของซ้อยนะครับหน้าตรงหน้าเสือนี่ต่อยอ้อมน้อยด้วยนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับอาทิตย์นี้นี่ย้ายมาต่อยอ้อมน้อยนะครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ฝ่ายคู่ชกนะครับเจ้าเพชรแสนแสบปีเกแสนใจนะครับก็เป็นมวยมาจากหนองบัวลำพู ซ้อมอยู่กับเสียแก่นะครับ เป็นมวยที่ฝีมือเหลี่ยมเชิงครบเครื่องนะเป็นมวยซ้ายนะครับซ้อมอยู่เสียแขกอะฟอร์มต่อยไว้ก็แพ้นกไอสายลับฉิวจิตเมืองนนท์นะครับชนะนกแตนกุลติดผู้ใหญ่ไก่เรนูแพ้สิงห์ดำโรงเรียนกีฬาโคราชและล่าสุดต่อยไว้ก็ชนะนกยกที่3มายกเพชรเดชเพชรสีทองมา คู่นี้นี่ด้วยองค์ประกอบนะครับชื่อจันกระดูกการผ่านมวยนะครับแล้วก็หน้าเสืออะไรนี่หน้าเสือนี่ก็ถือว่าพอๆกันแต่ว่าต่อยอ้อมน้อยนี่เสร็จนะครับเสร็จจิตเมืองนนท์กู้จัดไปที่เจ้าการใจจิตเมืองนนท์นะครับคู่แรกออกไปที่เจ้าการใจจิตเมืองนนท์ จะชนะ ไอ้ เพชรแสนแสบพีเคแสนใจ คู่ที่2นะครับก็เป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันปันดุอีกครั้งนึงครับชาติมังกรจ5พยัคฆ์เจอกับพระเลือดน้อย TBM ยิมต่อย138 ปอนด์นะ ชาติมังกรจ5พยัคฆ์นี่ฟอร์มช่วงหลังก็ดีมากนะครับมีชนะนกมูเสือดำตอพิหล่อพักดีชนะใจจานติดแก้วประพลล่าสุดนี่สะดุดนะครับแพ้เจ้านนทใจจิตเมืองนนท์วันนั้นนี่แพ้ใหญ่นะครับ ฝ่ายเจ้าพฤหัสน้อย TBM ยิมนะครับเป็นมวยสงขลานะครับรูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแตงเจ็บอ่ะ ฟอร์มต่อยไว้ก็จะนกยกที่3จากหมวกเพชรลูกเจ้าพ่อกลุ่มปันจะนกยกที่4ก้องปูตอน ปอออมกลิ่นล่าสุดนี้ก็ไปขึ้นชั้นนะครับแพ้เจ้าเพชรศรีนินสิทธิ์เชฟบุญตำมา คู่นี้ก็ กระดูกความเป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรงนี่ก็ดูว่าพอๆกันนะครับดูว่าพอๆกัน แต่ว่าความสดนะครับผมบอกไปที่เจ้าชาติมังกรนะครับสภาพร่างกายนี่เนื้อตัวนี้แน่นปักเลยนะครับซ้อมอยู่กับคู่แฝดเจ้าชาติพยัคฆ์ตัวนี้ชื่อชาติมังกรนะครับชาติมังกรจ5พยัคฆ์จะชนะพระเลือดน้อย TBM ยิม มาถึงคู่ที่3นะครับเจ้าโยติน FA คลุปนะครับนักมวยนี่เก่งเกินก็ไม่มีใครต่อยด้วยนะครับสำหรับเจ้าโยตินอ่ะ ต่อวันนี้นี่ต่อน้ำหนักเยอะนะครับต่อ3ปอนด์เลยเจอกับเจ้านาวาเอกสิทธิ์เชฟปุนตำ โยติน FA คลุปนี่ก็เป็นมวยมาจากอุดรนะครับซ้อมอยู่ FA คลุปอ่ะฟอร์มต่อยไว้ก็ชนะไอ้ ป้อมเพชรสิทธิ์หนุ่มน้อยแล้วก็หายไปนานนะครับไปเสมอกับเจ้าฟิลิปเป้ซูซ่ามาที่รัชดา ฝ่ายเจ้านาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญตำนะครับก็เป็นมวยมาจากอุบลนะครับซ้อมอยู่สิทธิ์เชฟบุญตำ ฟอร์มต่อยไว้ก็ชนะคำใจปอหลักบุญแพ้สุรใจสอสมหมายชนะสันเพชรสอสละชีพล่าสุดต่อยไว้ชนะเพชรประดับเสริมอามค้าไม้ที่รังสิต คู่นี้ชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับต่อ3ปอนด์ก็ดูว่าไม่น่าจะมีผลนะครับสำหรับเจ้าโยตินนี่ประเภทมวยเก่าในล็อกรัดเหนียวแน่นเลยนะครับประเภทจับ ยิ่งกว่าโพเกลนะคุณเก่าคีมล็อกเลยอันนี้ออกไปที่โยติน FA คลุปนะครับดูดีกว่านะครับมีมากเล่นมากมีน้อยเล่นน้อยนะจัดเต็มไปที่เจ้าโยติน FA คลุปจะชนะนาวาเอกสิทธิ์เจฟบุญตำ มาถึงคู่ที่4นะป้องกันแชมป์รุ่นไฟเวท เจ้าลมโจยต่อเตระพัฒน์นะครับเจอกับเจ้าประตักอินซิมบี้มวยไทยต่อย112ปอนด์นะ เจ้าลมโจยนี่เป็นแชมป์นะครับเป็นมวยมาจากสุรินทร์เป็นมวยขวานะฝีมือเหลี่ยมเจิงครบเครื่องมีลูกขวางหน้า ฟอร์มต่อยไว้เจ้านกยกที่3อินหลาดเล็กลูกอินหลาดชนะจองโหวดเจริญตองมวยไทยชนะอาตันใจคิตตี้มวยไทยนักที่อ้อมน้อยแล้วก็ได้แชมป์นะครับไฟนั้นแต่ว่ามาล่าสุดนี้ไปแพ้นอกเจ้าเพชรประวิตร TBM ยิมที่ฝนชางชลบุรี ฝ่ายเจ้าประตักอินซิมบี้มวยไทยนะครับก็เป็นมวยมาจากสงขลา เป็นมวยเตะขวาเข่า ขวางหน้าดันแตงนะครับฟอร์มต่อยไว้ชนะกฤษสิทธิ์นายกโมดแพ้อาเตอร์เพชร40,000ชนะยกที่3ไอแสงอาทิตย์สิทธิ์เชฟบุญตำแพ้ราจันสอสมนึกล่าสุดนี้ต่อยไว้ก็ชนะไออนันตใจคิตตี้มวยไทยนะครับคู่นี้ผมออกรองนะครับชอบรองไปที่เจ้าประตักหินนะครับมวยในดูว่า ความฟิตซ้อมอะไรดูดีกว่านะครับเจ้าประตักหิน ซิมบี้มวยไทยนะครับจะชนะลมโจยสอเตรพัฒน์นะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาสรุปให้ฟังอีกรอบนะครับสำหรับ มวยที่วิจารณ์ไปนะผมต่อช่อง7กันเลยนะครับต่อช่อง7กันเลยวันอาทิตย์ที่10ตุลาคมนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็4คู่รวด4คู่วินไปแล้วนะครับสำหรับสมาชิกนะครับ คู่แรกนี่เป็นมวยรอบนะครับคู่1คู่2ก็เป็นมวยรอบปูนเสือเช่นเดิมนะครับภูมิใจไทยปกรณ์ปอนสุรินเจอกับเจ้าเพชรตองขวัญกอซอยตัน ต่อย114 ปอนด์อ่ะ ไอ้เจ้าภูมิใจไทยก็เป็นมวยสุรินนะครับประเภทบูสู้ดุดันความเป็นมวยน้อยแต่ว่าการผ่านมวยนี่ถือว่าได้เปรียบนะครับฟอร์ม3ไฟหลังก็แพ้มาตลอดนะแพ้ยอดบัวอามแพ้เพชรนำใจแล้วก็แพ้แอดเทวดา ฝ่ายเจ้าเพชรตองขวัญกอซอยตันนะครับก็ เป็นมวยสงขลานะครับเป็นมวยประเภทเดินขวางหน้าค้ำแตงอ่ะ ชนะมนัสกอจันมณีชนะยอดชนะเพชรเอ็นนี่มวยไทยชนะยกที่3แสนใจจิตเมืองนนท์ แพ้สมิงแดงวอจักวุฒิแล้วก็แพ้เดชสุพรรณนุ้ยสี่มุมเมือง ชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยนะครับถ้าไม่มวยรอบนี้ผมว่าต่อยกันไม่ได้นะครับคู่นี้ผมจัดไปที่เจ้าภูมิใจไทยนะครับดูดีกว่านะภูมิใจไทยปักกรปอนสุรินทร์จะชนะเพชรตองขวัญกอซอยตัน มาถึงคู่ที่2นะครับเป็นมวยรอบอีกคู่นะครับเพชรมงคลสิทธิ์สารวัตรเสือเจอกับอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดนะครับต่อย114 ปอนด์ เพชรมงคลนี่ ก็เป็นมวยมาจากโคราชนะครับซ้อมอยู่สิทธิ์สารวัตรเสือฟอร์มก็ต่อยไว้ก็ชนะมาตลอดนะครับช่วงหลังนี้ชนะปอบางไทรชนะโอมชนะหยกมณีชนะยอดน้ำเหนือแล้วล่าสุดต่อยไว้ชนะนกยกที่2มรกตแดงสอเตชะปันที่โคราชมา ฝ่ายอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดนะครับเป็นมวยทุ่งสงนะครับซ้อมอยู่อันสุขุมวิท ฟอร์มต่อยไว้ก็ชนะฤทธิเดชใหญ่เจยซีฟู้ดชนะปลอยเก๋าจอพัทรกีฬาสยามแล้วก็ล่าสุดนี้ก็แพ้กติกรนายกเอต้าสาลานะครับก็เป็นมวยที่ว่า ทำน้ำหนักอยู่ประจำนะครับสำหรับเจ้าอำนาจเดชนะครับแต่ว่า เจ้าเพชรมงคลนี้บอกว่าไฟนี้นี่ซ้อมอยู่ศิษย์สาวเสือก็จริงนะครับมีพวกคมเพชรปล้ำแล้วก็ได้ใหญ่แต่ว่าการ ฟิตซ้อมนี่ดูว่าน่าจะเป็นรองนะครับแล้วก็ทำน้ำหนักนี่ไฟแรกด้วยนะครับสำหรับเจ้าเพชรมงคลนะ คู่นี้ผมบอกไปที่เจ้าอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดทุ่งถงนะครับมวย บูสู้ดุดันด้วยกันนะครับออกไปที่เจ้าอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดทุ่งถงนะครับเสียเปรียบรูปร่างนิดนึงอ่ะ แต่ว่าได้เปรียบความแข็งแรงมาแทนนะครับออกไปที่เจ้าอำนาจเดช มาถึงคู่ที่3เจ้าเสือใหญ่สอเตชะปันเจอกับเจ้ากาก้าแปะมีนบุรีคู่นี้เคยเจอกันมานะครับที่อตกวันนั้นอ่ะ3ยกนี้เจ้ากาก้านี่เป็นต่อนะครับยก4นี่ไอ้เจ้าเสือใหญ่นี่เตะก้านคอนะครับโดนแล้วก็ได้ลูกเมา4-5ก็คุมเกมชนะไป ฝ่ายเจ้าเสือใหญ่สอเตชะปันก็ เป็นมวยกระโดดเกาลอยเก่งนะครับฟอร์มช่วงหลังก็มีแพ้มีชนะ ล่าสุดก็แพ้เจ้าจัดใจพีเคแสนชัยที่ช่อง7ฝ่ายกาก้ายูฟ่าเอส ซีอาร์แปะมีนบุรีนะครับก็เป็นมวยกัมพูชานะครับซ้อมอยู่ใกล้แปะมีนบุรี ต่อยไว้แพ้เจ้าเสือใหญ่สอเตชะปันแล้วก็ยังไม่ได้ต่อยนะครับคู่นี้ผมจัดที่เจ้าเสือใหญ่อีกครั้งนะครับดูดีกว่านะครับวันนี้เจ้าเสือใหญ่สอเตชะปันนะครับจะชนะกาก้าแปะบินบุรี คู่ที่4สองกลมบางกอกอะไรยนต์นะครับเจอกับเจ้าเพชรสุขุมวิทบอยบางนาหรือว่าเจ้าเพชรสุขุมวิทอันสุขุมวิทอ่ะต่อยกันที่พิกัด131 ปอนด์ สองกลมบางกอกอะไรยนต์นะครับฟอร์มล่าสุดนี้ก็แพ้นกไอเพชรประสอนบอยบางนามานะครับเพื่อนร่วมกายของเพชรสุขุมวิทอ่ะ เป็นแชมป์130 ปอนด์ของ ราชดำเนินนะครับสำหรับเจ้าสองกลมอ่ะเตะหนักต่อยแรงนะครับแต่ว่า 4-5 นี่ไม่ค่อยดี ฝ่ายเจ้าเพชรสุขุมวิทนะครับก็เป็นมวยประเภทสู้บู๊ดุดันนะครับเป็นมวยมาจากนครศรีอ่ะดีกรีแชมป์รุ่น126 ปอนด์บูวาลีน่าแต่วันนี้มาต่อย131ก็ถือว่าไม่ได้เสียเปรียบอะไรนักหนานะเพราะว่ามวยหลังจากโควิดต้องน้ำหนักปล่อยๆเป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับเจ้า เพชรสุขุมวิทนี่ต่อยไว้ก็ชนะฤทธิเดชสิทธิ์เชฟบุญตำชนะฤทธิเดชชนะปากกาเหล็ก แพ้ยอดทองไทยสอสมหมายล่าสุดต่อยก็ชนะตาคริสสอวีรพลนะครับเพราะว่าแค่ตาคริสอย่างเดียวก็ ไอ้เจ้าสองคมนี้ก็ไม่น่าจะต้านได้แล้วไอ้นี่ของคนที่ ชนะตาคิดอย่างเจ้าเพชรสุขุมวิทมาด้วยนะครับผมบอกไปที่เจ้าเพชรสุขุมวิทบอยบางนานะครับจะชนะสองกลมบางกอกอะไรยนต์ ข้อสรุปมวยวิจารณ์เลยนะครับจดกันไว้นะครับใครที่เพิ่ง เข้ามารอสรุปทีเดียวก็จดกันไว้เลย คู่แรกนะครับการใจจิตเมืองนนท์จะชนะเพชรแสนเสพพีเกแสนใจนะครับออกที่เจ้าการใจ คู่ที่2ชาติมังกรจ5พยัคฆ์นะครับจะชนะพระเลือดน้อย TBM ยิม คู่ที่3โยติน FA กรุ๊ปจะชนะนาวาเอกสิทธิ์เจฟบุญตำแล้วก็คู่ที่4นะครับประตักหินซิมบี้มวยไทยจะชนะลมโจยต่อเตระพัฒน์นะครับมวยชอบนะครับคู่แรกเลยการใจจิตเมืองนนท์นะครับดูดีกว่านะเผลอๆถึงนอกนะครับออกที่การใจจิตเมืองนนท์นะครับคู่แรกจะชนะเพชรแสนแสบปีเกแสนใจ คู่ที่ตัวที่2นะครับโยติน FA กรุ๊ปนะครับโยติน FA กรุ๊ปจะชนะนาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญตำจัดสเต็ป3แล้วก็ออกไปที่ชาติ มังกรด้วยนะครับออกไปที่เจ้าชาติมังกรนะครับจะชนะพระเลือดน้อย TBM ยิม3ตัวนะครับการใจชาติมังกรแล้วก็โยติน ส่วนช่อง7นะครับคู่แรกวิจารณ์ไปนี่ภูมิใจไทยนะครับภูมิใจไทยประกรณ์ปอนสุรินทร์นะครับชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยดูเหนือกว่าทุกอย่าง จะชนะเพชรทองขวัญกอซอยตัน คู่ที่2นะครับอำนาจเดชสิทธินายกโมดทุ่งสูงนะครับจะชนะเพชรมงคลสิทธิ์สารวัตรเสือ คู่ที่3เจ้าเสือใหญ่สอเตจับปันจะชนะคาก้าแพะมีนบุรีแล้วก็คู่ที่4คู่เอกนะครับเพชรสุขุมวิทบอยบางนาจะชนะสองคมบางกอกอะไรยนต์มวยน่าเล่นนะครับภูมิใจไทยกับเจ้าเสือใหญ่นะครับตัวที่1นี่ภูมิใจไทยประคอนปอนสุรินทร์คู่ที่2ตัวที่2นะครับเจ้าเสือใหญ่สอเตจับปันแล้วก็จัดหนักจัดเต็มตัวที่3นะครับเพชรสุขุมวิทบอยบางนานะครับรอบละ3ตัวนะครับ ช่อง3นี่การใจชาติมังกร แล้วก็โยตินนะครับส่วนช่อง7นี่ภูมิใจไทยนะครับตัวที่1นะครับแล้วก็เจ้าเสือใหญ่ตัวที่2แล้วก็เพชรสุขุมวิทตัวที่3นะครับก็อย่าลืมนะครับหมวยอยู่เซียนช้างสายใต้นะครับภาคสดจากหน้าตู้นะครับตอนนี้เข้าเวทีไม่ได้แล้วเข้าไป บุรีรัมย์ได้อาทิตย์เดียวนะครับก็มาอยู่กันหน้าทู่อีกแล้วนะแต่ช่อง7ของเรานะมีพิเศษกว่าเขานะสมาชิกอ้อมน้อยกับช่อง7นี่ เรามี พิเศษกว่าเขาแน่นอนนะครับลองโทรมาสมัครกันได้เลยนะครับเดือนละ500บาทนะครับช่วงนี้นะถือว่าโคตรคุ้มมากๆเลยนะครับเดือนละ500บาทเล่นได้4อาทิตย์นะครับสำหรับรายเสียงนะครับต่างชาติก็โทรมาสมัครกันได้นะครับเดือนละ400บาทนะครับฟังหูก็เดือนละ500บาทโทรมาสมัครกันได้เลย 080-633-0220 นะครับมวยหูเซียนช้างสายใต้นะครับกับสโลแกนต่อแบบมีของรองให้รู้จักนะครับเดี๋ยวท่านจะรักเองนะก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับฟังกันนะครับช่วยกดติดตามไว้เลยนะครับติดตามไว้เลยแล้วผมจะมา วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทุกอาทิตย์เลยนะครับต่อแต่นี้ไปผมจะเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทุกอาทิตย์นะครับก็อย่าลืมนะครับสมัครกันมา 080-633-0220 นะครับหรือว่า ID Line ก็ U9339 นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับฟังกันโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ